สวัสดีครับผม พบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้ก็จะพาน้องใบเตยไปอาบน้ำนะครับผม ไปเล่นน้ำนะครับผม ขัดเนื้อขัดตัวสักหน่อยนะครับผม เพราะว่าตัวน้องมอมแมมมาก น้องใบเตย น้องใบเตยตัวเละ ตัวเลอะตัวมอมแมมมากเลยนะครับผม เดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำเลยนะ เตยไป เฮ้อ เฮ้อ ไป ไปขี้ เฮ้อ ไปขี้ โอ้ เฮ้อ เฮ้อ กินแต่ข้าวเขาเลยนี่ ไปเลย เฮ้อ เออ ไป ไปเลยตา ไปเลยตา ไปเลย ไปเลยครับ ไปเลย <laughs> ไปเตย ใบเตยไปเล่นน้ำนะครับผม เตย ขวา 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 ขวาขี้ ขวาไปไหนนั่น ถอย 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 ไปตามตาแล้วนั่น มา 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 มาขี้ ถอย มา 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 มาเร็ว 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 มาทางนี้ มา มาเลยมา เออ เบนมา มาเลยมา มาเร็ว มา มา มาทางนี้มา โอ้ จะไปไหนนั่น ไปคนเดียวเลย โอ้ เนาะ มาเร็ว <laughs> โอ้ พามาอาบน้ำ จะไปคนเดียวเลยนะครับผม น้องใบเตย มาเร็ว จะไปไหน วิ่งไปไหนทางนู้น จะไปไหน ฮะ มีอะไรเล่นทางนู้น ฮะ เตย ฮะ มีอะไรทางนู้นน่ะ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มา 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 ขี่มา นี่น้ำอยู่ทางนี้ ลงทางนี้ ทางนั้นเดี๋ยวเหยียบตะปู มาทางนี้เร็ว เออ มาทางนี้ลูกหลาน มาทางนี้เร็ว เตยเร็ว สาวสวย คนงาม มาทางนี้เร็ว เบนมา เบนมา เดินไปทั่วเลย ไปมั่วเลย มาเร็ว มา มาทางนี้ เออ ลงมา ตะปูเด้อ ตะปูเด้อ เตย เตย มา ถอยมา ถอย ถอย เบนมาทางนี้ ตะปูเลยนั่น มา มา มาแล้ว เห็นไหม ตะปูด้ามยาวน่ะ มา มา มาแล้ว เออ มาทางนี้แล้ว วันนี้ผู้ช่วยเรายังไม่มานะครับผม ผู้ช่วยเรายังไม่มาเลย ปล่อยให้น้องเล่นคนเดียวนะครับผม ไปหุย มา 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 ไปเฮ้ย ไปเร็ว โอ้ เมื่อกี้ไปชิมใบข้าวเขานะครับผม ใบเตย <laughs> ไปชิมใบข้าวเขานะครับผม ไปเฮ้ย ไป เอาสปาโคลนก่อนลูก นี่ วันนี้ผู้ช่วยยังไม่มานะครับผม <laughs> น้องควานเรา ยังไม่โอ้ยกินดินทำไม เตยกินดินทำไมลูกกินโคลนแล้วนะครับผม สงสัยน่าดินน่าจะเค็มตรงนี้นะครับผม สงสัยน่าจะเป็นดินเค็มเอ้า พี่ฟิล์มมาแล้วเหรอเอาพี่ฟิล์มเอา โอ้โหโคลนเต็มเลย เอาพี่ฟิล์มเอา โอ้ยดูท่าอะไรนี่โอ้ยเตย อุ้ยท่าอะไรของนางนี่ ฮะโอ้ยนอนเป็นไก่ย่าง5 ดาวเลยตอนนี้นะครับผมดู โอ้ยดูขาโอ้ยดูขาไม่แตะพื้นเลยนะครับผม ดูท่าอะไรของนางนี่ ไก่ย่างวิเชียรพร้อมแล้วนะครับผมแม่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเลอะเต็มเลยเตย สูตรใบเตยนะครับผมสปาโคลนก่อนเล่นนะครับผมโอ้พี่ฟิล์มให้อะไร ให้อะไรน้อง ให้อะไรน้องกิน โอ้ยดู เฮ้ย อึมลง อึมเร็ว เร็วเร็วอึมเร็วอึม โอ้ยมวนแท้ไอ้ลาอุ้ยปลาอุ้ย อุ้ยปลาช่อนนะครับผมเมื่อกี้ โอ้ปลาช่อนขึ้นมาเลยเตย โอ้ลงครั้งเดียวปลาขึ้นมาเลยนะครับผม โอ้ยท่ายังนี่ของเขานี่โอ้ชักกระดิ่น ชักกระเดวกระเดวเลยใบเตยนะครับผมโอ้ยดีใจหลาย ดีใจหลายได้เล่นน้ำนะครับผมโอ้ยดีใจมากเลยได้เล่นน้ำ โอ้ยนุ่นนุ่นพี่ฟิล์มอยู่นุ่นนุ่นนุ่นไปหาพี่ฟิล์มเร็วไปหาพี่ฟิล์มเร็วไปเร็วไปเร็วไปเล่นกับพี่ฟิล์มเร็วโอ้ยดู ไปเล่นไม่พอฝากโคลนมาด้วยนะครับผม เติม โอ้โหนอนเป็นวานเกยตื้นเลยนะครับผม นอนเป็นวานเกยตื้นเลยนะครับผมตอนนี้ เฮ้ยเตยเฮ้ยโอ้ยเบิ่งทองไหม
แม่หมูเกยตื้น
โว้เบิ่งทองไหม โอ้ช้างเผือก ช้างเผือก สร้างเผือกขึ้นมาอยู่นี่เนาะปะนี่เนาะ อุ้ยช้างเผือกมาเล่นน้ำนะครับผมเผือกเตะทอง <laughs> เตยเตยกลายเป็นเผือกแล้วนะครับผมเผือกแต่ทองแล้วตอนนี้ <laughs> เผือกแต่ทองนะครับผมไปดูหางดูหางดูหาง โอ้ผ้าปั่นนะครับผม ท่าปั่นนะครับผมน้องใบเตยท่าปั่นแล้ว โอ้ยดูนะครับผมเผือกแล้วฝั่งนี้นะครับผม ใบเตยชุบแป้งทอดนะครับผม
ทอดธรรมดาทอด
ทอดต้องใช้กระทะใหญ่นะครับ เอิม เฮ้ย เฮ้ยเอิมเร็ว โอ้จะกลับบ้านแบบนี้ไม่ได้นะเตยนะเตย เตยจะกลับบ้านแบบนี้ไม่ได้นะเตย ดูดิโอ้โหโคลนเต็มเลยนะครับผม สิกลับบ้านแบบนี้ไม่ได้เด้อเตยเด้อ ต้องสะอาดนะเตยต้องสะอาดนะกลับบ้านแบบนี้ไม่ได้นะลูก โอ้โอ้โอ้
ลงลงลง ลงลงลง
โอ้โอ้ยโอ้ยนอนแล้วนอนแล้วเอิมโอ้ยน้ำกระจายกระเด็นเต็มพ่อเลยนี่เตย <laughs> โอ้ยน้ำกระจายกระเด็นเต็มเลยนี่ <laughs> ปลาวาฬเกยตื้นครับทุกคน <laughs> ปลาวาฬเกยตื้นแล้วนะครับผมตอนนี้โอ้ยเบิ่งหน้าไหมโอ้ยดูหน้าไหม <laughs> นึกว่าอาบน้ำแล้วจะสวยขึ้นนะครับผม กลายเป็นอาบน้ำชุบแป้งทอดไปแล้วใบเตย ฮึบฮึบ ฮึบ <laughs> โอ้ล้างไหวไหม ฮะล้างไหวไหมควานน้องฟิล์ม ล้างไหวไหมคนเดียว โอ้เบ็ดเขาเด้อเตยเด้อเบ็ดเขาเด้อทั้งพี่อย่ามาเด้อ อุ้ยอุ้ยท่ากบก็มา เอาท่ากบก็มาตอนนี้ <laughs> โอ้ยดูท่ากบก็มานะครับผมตอนนี้เตยอะไรท่านี้นี่ท่านี้คือท่าอะไรเตยเตยท่านี้คือท่าอะไรเตยโอ้ยดู
หาหมูหน่อย หาหมูหน่อยเกือบขี้ดิน
ฮะท่านี้คือท่าอะไร
หมูน้อยเกือบขี้ดิน
<laughs> ท่าหมูน้อยเกลือขี้ดินบ่ <laughs> โอ้ยดูมอมแมมหมดเลยนะครับผม โอ้ยมอมแมมหมดแล้วเตย โอ้เล่นแต่น้ำพอแล้วโอ้ไปเล่นโคลนด้วยโอ้ <laughs> นอนบิดซ้ายบิดขวาแล้วตอนนี้ นอนบิดซ้ายบิดขวาแล้วใบเตย
ไปเลยไป
เอา1 2 3โดด1 2 3โดดแล้ว โดดแล้วโดด <laughs> โดดแล้วโดด โอ้ยดู เลอะเต็มตัวไปหมดแล้ว
กำลังจะไต่ขึ้นมาแม่ไต่ไม่ได้ไต่ไม่ไหว
<laughs> อะไรอย่าว่านะขึ้นไม่ไหวโอ้ถ้ากบขึ้นไม่ไหวอุ้ยอุ้ยขึ้นไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว1 2 3โดดตึม โดดแล้ว1 3โดด <laughs> 1 2 3โดดตึม ตึมโดดโดดไหวไม่ไหว <laughs> โอ้ยโดดไม่ไหวนะครับผม หนักพุงนะครับผม <laughs> โอ้ยหนักพุง โดดไม่ไหวแล้วใบเตย <laughs> โอ้ยเมื่อยเมื่อยกินก่อนเอาเมื่อยกินก่อนเมื่อยกินก่อน ฮะอีละเมื่อยกินก่อน โอ้ยหนูเหนื่อยหนูเหนื่อยอ่ะหนูเล่นเหนื่อย หนูเล่นเหนื่อยหนูเล่นก่อน โอ้ยนะครับผมโอ้ยอ่อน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 พี่ฟิล์มอยากให้พี่ฟิล์มหยอกอยากให้พี่ฟิล์มขัดตัวให้โอ้ อยากให้พี่ฟิล์มขัดตัวให้โอ้ยนะครับผม ดู โมเมนต์นะครับผม โมเมนต์ของคนโอนนะครับผม โมเมนต์ของใบเตยอ้อนนะครับผมเวลาอ้อนเนาะนะครับ <laughs> ก็จะชอบมาเพลียนะครับผม มาเพลียมา แสดงความใกล้ชิดนะครับผมไว้ดูนางดูนางดูนาง <laughs> อุ้ยอุ้ยจะไปไหนจะไปไหนนั่น จะไปไหนนั่น <laughs> โอ้เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วใบเตย โอ้เมื่อยแล้วจะไปไหนนั่นเมื่อยแล้วจะไปไหนนั่นโอ้ไปหาของกินก่อนนะครับผม โอ้เมื่อยแล้วไปหาของกิน พี่ฟิล์มทำไงพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มทำไงจะให้น้องสะอาดนี่ โอ้ทำยังไงจะให้น้องสะอาดเยอะ โอ้ตัวชุบแป้งทอดอยู่เลยนะครับผม โอ้ทำยังไงจะให้น้องสะอาดนี่เร็วถอยเร็วถอยมาเร็วถอยมาเร็วเตย เตยมาเร็วจะได้สะอาดสะอาดเร็ว เร็ว
เฮ้ย
<laughs> เร็วลงเร็ว ลงเร็วไปไหนนั่นไปไหนนั่น จะไปไหนนั่น
มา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 
โอ้ยจะไปไหนนั่นจะไปไหนนั่น
มาเลยเฮ้ย มา
<laughs> มาทางนี้ก่อนยังไม่สะอาดเลยเตยยังไม่สะอาดเลยลูก ยังไม่สะอาดเลย โอ้โหมีสไลด์ <laughs> มีสไลเดอร์ด้วยนะครับผมสไลด์ถอยหลังด้วยใบเตย เอิ่มแล้วเอิ่มแล้ว ฮะเป็นไรลูก เป็นไรลูก ไปลงน้ำลึกเลยไป ไปลงน้ำลึกเลยไป ไปเฮ้ย ไปลงน้ำลึกเลยไป ไปลงน้ำลึกเลย ไปขัดตัวให้น้องหน่อยเร็วขัดตัวให้น้องหน่อยเร็วจะได้สะอาดสะอาดก่อนเร็วก่อนกลับบ้านเร็ว
มามามา
โอ้ยข้ากบมาอีกแล้วข้ากบมาอีกแล้วเตย โอ้ยจะได้กลับบ้านง่ายบ่โดนี่โด <laughs> โอ้ยสิได้กลับบ้านง่ายบ่โดนะครับผมดู โอ้ย ใบเตยชุบแป้งทอดนะครับผม โอ้ยคนกำลังมวนนะเตยเนาะ โอ้ยคนกำลังมวน <laughs> โอ้ยดูอ่อนดูอ่อนอยากให้เขาเล่นด้วยนะครับผม
มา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 
โอ้โอ้โอ้
เร็ว
โอ้ชักกระเดวชักกระเดวแล้วเตย
เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยท่าจักรยานก็มานะครับผมตอนนี้ ท่าปั่นจักรยานก็มานะครับผมดูเท้าดูเท้าดูเท้า
มามามา
<laughs>
เร็วมาเร็วมาเร็ว มามา
เอิ่ม
มา
<laughs> ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มา
<laughs> โอ้ยสนุก
เข้ามาวันนี้แหละมา
โอ้เขาสนุกนะครับผมใบเตย
มาถึง
<laughs> โอ้ใบเตยเขาสนุกนะครับผม นี่ล้างตรงนี้เลยนาย ล้างตรงนี้เลยนี่
ซักผ้าเหมือนเดิม
เหรอ ไม่ฟังใครนะครับผมใบเตย ไม่ฟังใครเลยถ้าได้เล่นน้ำนะครับผม ถ้าได้เล่นน้ำอาบน้ำแล้วไม่ฟังใครเลยใบเตยโอ้ โหเขาสนุกนะครับผม โอ้เขาสนุกมากเลยใบเตย
ไปไปไป
<laughs> พอยังพอยังเต้ยพอยังลูก พอยังขัดตัวก่อนเร็วขัดตัวก่อนขัดตัวให้น้องก่อนเร็ว <laughs> นิ่งๆให้พี่ฟิล์มขัดตัวให้ก่อนเร็ว ให้พี่ฟิล์มขัดตัวให้ก่อนเร็ว โอ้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 อยากเล่นอยากเล่นโอ้ โอ้ยนอนนิ่งเลยอยากเล่นโอ้ย
มามานี่มา
โอ้มีคนอยากเล่นนะครับผม โอ้ยังไม่พอยังไม่พอ โอ้เขานอนนิ่งเลยเขายังไม่พอ <laughs> เตยพอยังลูก
มานี่เลย
ชวนน้องไม่ไปหรอก <laughs> ชวนน้องไปอาบฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งน้ำลึกน้ำลึกนะครับผมไม่ยอมไปนะครับผมใบเตย
มาเลย
<laughs> ไม่ยอมไปนะครับผมใบเตย เตยกลับบ้านไหมนี่ เตยกลับบ้านไหมนี่
มาเลย
<laughs> เตยกลับบ้านไหมนี่
มา
<laughs> โอ้ไม่ยอมไม่ยอมใบเตย <laughs> โอ้ไม่ยอมขึ้นด้วยนะนี่ไม่ยอมขึ้นด้วยนะนี่มาเร็วไปไป ไป ไปเราหนีกลับบ้านก่อนเลยไป ไป เราหนีกลับบ้านก่อนเลยนี่ คนบอกยากนี่ไปไป ไปน้องฟิล์ม น้องฟิล์มไป น้องฟิล์มไป ป้าไม่ต้องรอหรอกป้าปล่อยให้เล่นคนเดียวเลยนี่ บอกยากนี่ เออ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 ปล่อยให้เล่นคนเดียวเลยนี่ เออบอกยากนี่เอ้า เอา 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 เอาลองดูวะปล่อยให้เล่นคนเดียวเลยนี่ มาเร็ว มาเร็ว โอ้วิ่งมาจนได้นะครับผม วิ่งมาจนได้นะครับผมใบเตย <laughs> วิ่งมาจนได้ไม่ยอมโอ้ยท่าอะไรนี่เตย <laughs> ไม่ยอมขึ้นนะครับผม ไม่ยอมขึ้น กำลังสีมวนนะเตยเนาะ โอ้ยคนกำลังสีมวนนะครับผม กำลังจะสนุกเลย สิพาไปเสกำลังสีมวนเนาะ โอ้ย กำลังสีเสบ
นิ่ง นิ่งเลยนิ่ง
<laughs> เล่นกำลังสีเสบสิพาไปใส่พี่ฟิล์ม เออ <laughs> นิ่งนิ่งลูกนิ่งให้พี่ฟิล์มขัดให้ก่อนเร็ว ให้พี่ฟิล์มขัดตัวให้ก่อนนิ่งเลยโอ้ยืนนิ่งนะครับผม นิ่งแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้เขางอนกันนะครับผมเขางอนกัน <laughs> โอ้เขางอนกันนะครับผมตอนนี้เขายอมแล้วใบเตย เขายอมให้พี่ฟิล์มขัดตัวให้แล้วนะครับผม อาบน้ำขัดตัวให้แล้วตอนนี้ นิ่งๆเตยจะได้สวยๆลูกจะได้สวยๆกลับบ้านจะได้สวยๆ
นิ่ง
เนาะตัวเองก็สปาโคลนจนเต็มตัวเลยเตยเอ้ย
เดินมา มา
สปาโคลนจนเต็มตัวเลยเตย
มานี่
<laughs> โอ้ยไปอีกแล้วเตยไปอีกแล้ว
มามา มา
เอิ่มเลย
มา
เอิ่มเลย
อุ้มนะลง
นี่มาขัดฝั่งนี้นี่ นะเตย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  เตยเตย เตยเตย โอ้สะอาดสะอาดสะอาดแล้วใบเตย สะอาดไหมนี่เตยนี่ สะอาดไหมนี่ นะเตยสะอาดไหมนี่
โอ้ย
<laughs> สะอาดไหมเตยนี่
จริง
เอิ่มนี่ <laughs> โอ้ยดูก้นดูก้นนะครับผมโอ้ยเบิ่งพุ่งเบิ่งพุ่งเตยพุ่งออกแล้ว <laughs> พุงโผล่มาแล้วใบเตยนะครับผม <laughs> สนุกสนุกนะครับผม มันเนาะคนกำลังสีมวนเนาะโอ้ยคนกำลังสนุกเนาะ
มามา
โอ้คนกำลังสนุกครับพี่ฟิล์ม
เดินเลยเดินเดิน
คนกำลังม่วน <laughs>
เดินเดิน
ไม่อยากขึ้นเนาะใบเตยเนาะ
เดินเลยเดินเดิน
คนกำลังม่วนเนาะไม่อยากขึ้นเนาะ
มา มามามา
โอ้คุณตามาช่วยแล้วนะครับผม คุณตามาช่วยขัดแล้วนะครับผม เพราะว่า ใบเตยเล่นน้ำเยอะนะครับผม
ตา ตา
ใบเตยเล่นน้ำเยอะนะครับผม เต็มตัวเลย
เอา
โคลนเลอะเต็มตัวเลยนะครับผม คุณตาต้องมาช่วยขัดแล้วตอนนี้ ใบเตยจะได้สวยๆจะได้สวยๆก่อนกลับบ้านเนาะเตยเนาะ
นิ่งเลย
เนาะเตย เดี๋ยววันหลังค่อยมาเล่นใหม่เนาะเตยเนาะ
ลุกเลย
โอ้ตาระวังขาหลัง <laughs> ระวังขาหลังใบเตยเด้อใบเตยมองมาเห็นเด้อคุณตาเด้อ <laughs> หวาน เตยเป็นไงบ้างเตยโอ้ยสดชื่นนะครับผมตอนนี้ใบเตยสดชื่นแล้ว สะอาดแล้วใบเตย ใบเตยสะอาดแล้วนะครับผม พร้อมจะกลับบ้านแล้วน้องใบเตยนะครับผม ไปแล้วไปแล้วเตยไปแล้ว ล้างแล้วล้างอีกนะครับผมขัดแล้วขัดอีก ไม่เสร็จสักทีเอาคนหนึ่งอยากเล่นคนหนึ่งอยากขัดเอางานนี้มีค่ำแน่นอนมีมืดแน่นอนงานนี้ฮะเตย เตยพอยังเตย เตยพอยัง นี่ต้องขึ้นอย่างนี้ถึงจะเสร็จเนาะเตยเนาะ เนาะ โอ้ถ้าไม่ขึ้นอย่างนี้เตยไม่เสร็จง่ายหรอกเนาะเตยเนาะ โอ้ยนอนนิ่งเลย พี่ฟิล์มขึ้นหนูแล้วหนูนอนนิ่งเลยนะเตยนะ นะเตย เนาะพี่ฟิล์มขึ้นแล้วนอนนิ่งเลยนะครับผม โอ้ยสะอาดแล้วสะอาดแล้วตอนนี้ พอยังลุกขึ้นดิ
นิ่ง
ลุกขึ้นเร็ว ลุกเร็วเตยลุก เตยลุกเร็ว ลุกเร็วโอ้ยสะอาดเลยสวยเลยที่นี่ โอ้ยสะอาดแล้วเตยสวยแล้วโอ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
นิ่ง
โอ้ยสวยแล้วตอนนี้สวยแล้ว
นิ่งเลย
คุณตาขัดอีกนิดเดียวสวยเลย โอ้ใบเตยคนงามนะครับผมตอนนี้งามแล้วใบเตย ไม่ชุบแป้งทอดแล้วใบเตยนะครับผม
นิ่งเลย
<laughs> เอานี่ครับเตยเอาจะไปไหนจะรีบไปไหนนี่โอ้เนาะ เวลาอยากเล่นก็อยากเล่นเนาะโอ้เวลาไม่อยากเล่นก็อยากกลับจังเลยใบเตยนี่
นิ่ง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 
โอ้ดำเมี่ยมเลยนะครับผม เหมือนลงแว็กเลยนะครับผมคุณตา เหมือนคุณตาลงแว็กให้เลยนะครับผม โอ้ดำเมี่ยมเลยใบเตย
สาดน้ำขึ้นมาสาดน้ำสาดน้ำ นี่เปื้อนเต็มอยู่นี่โอ้โห สาดใส่หน้าคน
<laughs> สาดใส่หนาคนบ่ สาดใส่ใบเตยหรือสาดใส่หนาคน โอ้ยสวยแล้วนะครับผมสะอาดแล้วตอนนี้ใบเตย
ขา
<laughs> พร้อมเดินกลับบ้านแล้วใบเตยพร้อมเดินกลับบ้านแล้วตอนนี้
นั่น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 
ไหนเสร็จยัง เสร็จยังเตยเสร็จยังลูก สาดยังน้องฟิล์ม โอ้ยดูท้องฝั่งนี้วะนี่ <laughs> โอ้ยท้องฝั่งนี้ลายเลยนะครับผม
ตาตาสาดน้ำ
<laughs> เหมือนเล็บลายเลยท้องฝั่งนี้เหมือนเล็บลายเลย
นี่เฮ้ย
<laughs> ต้องเสียงดังนะครับผมใบเตย ถ้าไม่เสียงดังนี้เอาใบเตยไม่อยู่ <laughs> ฮะเตย ถ้าเสียงดังนี้เอาใบเตยไม่อยู่ใช่ไหมเตย เนาะพูดเบาเดี๋ยวใบเตยไม่ได้ยิน <laughs> โอ้ สวยแล้วสวยแล้วโอ้สวยจังเลยลูกสาวพ่อนี่ ฮะโอ้ใบเตยสวยจังเลย โอ้สวยจังเลยใบเตยสวยจังเลย <laughs> เหนื่อยเลยนะครับผม เหนื่อยเลยตอนนี้ยืนคอตกแล้วใบเตยเหนื่อยนะครับผม โอ้ยนะครับผม
ไปสินะ
เล่นน้ำ20 นาทีเหนื่อยเลย <laughs> โอ้ยดูทำตาเศร้า ทำตาเศร้าทำตาซึม <laughs> งอนเหนื่อยหรือว่างอนอยากเล่นโตเนาะเตยนี่ <laughs> ตอนนี้ก็ โอ้ยเสร็จแล้วเตยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเดี๋ยวก่อนรอก่อนเสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดูใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผม สวัสดีครับ